嗨，Hello，各位观众，大家好，欢迎大家来收看我们ห้องจีน的第六期，也祝大家圣诞节快乐สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ วันคริสต์มาสใกล้จะมาถึงแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ห้องจีน อี พี หก และพี่โหลด ก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับคำเรียกสิ่งต่างๆในวันคริสต์มาสว่าคนจีนในภาษาจีนเนี่ยเขาจะเรียกคำเหล่านี้ว่ายังไงกันบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าคำว่าคริสต์มาสในภาษาจีนพูดว่ายังไงคริสต์มาสในภาษาจีนออกเสียงว่า圣诞圣诞圣แปลว่าพระเจ้า แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนคำว่า诞มาจากคำว่า诞生นะครับที่แปลว่ากำเนิด เพราะฉะนั้น圣诞ก็คือวันที่กำเนิดพระเจ้า หรือวันคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งคำว่า圣诞เนี่ยนะครับจะไปผสมรวมกับคำอื่นอีกเยอะเลยนะฮะก็จะเป็นชื่อคำเรียกต่างๆในวันคริสต์มาสอีกเยอะเลยนะฮะอย่างเช่นเทศกาลคริสต์มาสเราก็เอาคำว่า圣诞มารวมกับคำว่าเทศกาลก็จะเป็น圣诞节圣诞节节แปลว่าเทศกาล圣诞节ก็เลยแปลว่าวันคริสต์มาสหรือเทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่พี่โหลดเตรียมมาทุกปีนะ <laughs> แต่ไม่เคยได้ได้ของขวัญจากซานตาคลอสเลยก็คือ圣诞袜圣诞袜แปลว่าถุงเท้าคริสต์มาสที่เราแขวนเพื่อรอซานตาคลอสมาให้ของขวัญนั่นแหละฮะ อ่า圣诞ก็คือคริสต์มาสว่ามาจากคำว่าว่าเจที่แปลว่าถุงเท้า เพราะฉะนั้น圣诞袜ก็คือถุงเท้าวันคริสต์มาสสิ่งที่ขาดไม่ได้ในวันคริสต์มาสนะครับก็คือต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสก็มีคำว่า圣诞เหมือนกันก็เอาคำว่า圣诞มารวมกับคำว่าต้นไม้ต้นไม้คือ树ใช่ไหม树木เราเอาคำว่า树คำเดียวก็พอเราก็จะพูดว่า圣诞树圣诞树ต้นคริสต์มาสแต่หลายคนยังสงสัยนะครับว่าต้นคริสต์มาสคือต้นนี้หรือต้นนี้กันแน่จริงๆแล้ว圣诞树ที่คนจีนพูดนะครับหมายถึงต้นนี้ แต่ถ้าเป็นต้นนี้นะฮะคนจีนจะเรียกว่า圣诞红红ที่แปลว่าสีแดงอ่ะหรือเราอาจจะพูดว่าอี้ผิงหงก็ได้นะครับอี้ผิงหง อีกสิ่งสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในวันคริสต์มาสนะครับก็คือซานตาคลอสใช่ไหมฮะซานตาคลอสเนี่ยรูปลักษณ์ของเขาเป็นเหมือนคนแก่ที่ใจดีใช่ไหมอย่างคนแก่ในภาษาจีนเนี่ยเราจะใช้คำว่าเหล่าเหรินเหล่าแปลว่าแก่เหรินแปลว่าคนฉะนั้นเหล่าเหรินแปลว่าคนแก่ คนแก่ที่เกี่ยวกับคริสต์มาสก็คือซานตาคลอสนั่นเองก็จะพูดว่า圣诞老人อ่า圣诞老人ซานตาคลอส ในวันคริสต์มาสนอกจากเรารับของขวัญแล้วก็ต้องให้ด้วยใช่ไหมซึ่งสิ่งต่างๆที่เราจะให้ในวันนี้นะฮะก็มีมากมายเลยอย่างเช่นการ์ดสคสวันคริสต์มาสหรือการอวยพรในวันคริสต์มาสการ์ดในภาษาจีนเราจะพูดว่าขา ขานะฮะเพราะฉะนั้นการ์ดหรือสคสคริสต์มาสเราก็จะพูดว่า圣诞卡圣诞卡圣诞卡ซึ่งใน圣诞卡เนี่ยเราก็จะมีคำอวยพรวันคริสต์มาสก็จะพูดว่า圣诞快乐快乐แปลว่า happy แปลว่ามีความสุข เพราะฉะนั้น圣诞快乐ก็เป็นคำอวยพรว่าขอให้สุขสันต์วันคริสต์มาส圣诞快乐พูดถึงวันคริสต์มาสนอกจากคำที่มีคำว่า圣诞เป็นส่วนประกอบนะครับเรายังนึกถึงอะไรอีกเรานึกถึงกวางใช่ไหมฮะกวางวันคริสต์มาสก็คือกวางเรนเดียร์คำว่าเรนเดียร์ในภาษาจีนนะครับเราจะพูดว่า驯鹿ซึ่งก็คือ驯养的鹿นั่นเองมันเป็นกวางสายพันธุ์หนึ่งนะครับสายพันธุ์แคริบูเนาะหรือที่เราเรียกว่าเรนเดียร์นอกจากกวางสายพันธุ์แคริบูหรือเรนเดียร์นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสก็ยังมีกวางอีกสายพันธุ์หนึ่งที่คนจีนมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสเช่นกันนะครับก็คือกวางคุณพ่อจาวิดกวางสายพันธุ์เนี้ยนะฮะเราจะเรียกว่าหมีลู่หมีลู่ หมีลู่ที่ไม่ใช่หมีลู่ <laughs> คนละความหมายกันนะครับหมีลู่คำนี้จะแปลว่าหลงทางใช่ไหมแต่หมีลู่คำนี้จะแปลว่ากวางคุณพ่อจาวิดซึ่งกวางคุณพ่อจาวิดเนี่ยก็เป็นกวางที่เป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสเช่นกันลักษณะจะคล้ายๆกับเรนเดียร์เลยนะครับ คำสำคัญอีกคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่าผิงอันเย่ผิงอันเย่ผิงอันแปลว่าสุขสงบเย่มาจากเย่หวานที่แปลว่าค่ำคืนซึ่งก็คือ Christmas Eve ผิงอันเย่แต่ไม่ใช่มีแค่คำว่าผิงอันเย่เท่านั้นนะครับที่ใช้เรียกในวัน Christmas Eve เนี่ยวัน Christmas Eve คนจีนในบางท้องที่ก็เรียกวันนี้ว่า白色圣诞白色แปลว่าสีขาว圣诞แปลว่าคริสต์มาสหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าวัน白色圣诞เนี่ยก็คือวันคริสต์มาสที่หิมะขาวโพลน จริงๆไม่ใช่นะครับ白色圣诞เนี่ยก็คือ Christmas Eve นั่นแหละซึ่งวันนี้นะครับเป็นค่ำคืนที่ชาวคริสต์ก็จะรวมตัวกันอยู่ที่โบสถ์แล้วก็ร่วมสวดภาวนาร่วมกัน ซึ่งชาวคริสต์ในภาษาจีนนะครับเราเรียกว่า基督教徒基督教แปลว่าศาสนาคริสต์ถูแปลว่าศิษย์หรือสาวกนะครับเพราะฉะนั้น基督教徒ก็แปลว่าชาวคริสต์นั่นเอง ในวันคริสต์มาสนะครับขาดไม่ได้เลยเราจะต้องปั้นตุ๊กตาหิมะใช่ไหมตุ๊กตาหิมะในภาษาจีนเนี่ยเขาก็มองว่าตุ๊กตาก็คือคนนั่นแหละก็จะใช้คำว่าเหรินที่แปลว่าคนเนาะส่วนคำว่าหิมะก็คือคำว่าเฉียเราจะเรียกว่าเฉียเหรินเฉียเหรินแปลว่าตุ๊กตาหิมะ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือสิ่งนี้เลยกวายจ้างถังกวายจ้างแปลว่าไม้เท้าถังแปลว่าลูกอมลูกกวาดเพราะฉะนั้นกวายจ้างถังก็คือลูกอมลูกกวาดที่เป็นรูปไม้เท้าก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของวันคริสต์มาสวันแห่งการเฉลิมฉลอง นอกจากกวายจ้างถังก็ยังมีเจียงปิ่งอูใช่ไหมบ้านขนมปังขิงใช่ไหมเจียงแปลว่าขิงเจียงปิ่งก็คือขนมที่ทำจากขิง อูก็คือบ้านบ้านขนมปังขิงเจียงปิ่งอู มีเจียงปิ่งอูแล้วก็มีเจียงปิ่งเหรินใช่ไหมฮะตุ๊กตาขนมปังขิงไม่รู้ว่าทุกคนเคยกินกันหรือเปล่านะ <laughs> อ่านอกจากเจียงปิ่งอูเจียงปิ่งเหรินละมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่พี่โหลดเฝ้ารอทุกปีเลยนะครับก็คือหลี่อู้หลี่อู้แปลว่าของขวัญวันคริสต์มาสใครอยากได้ของขวัญบ้างทุกคนเลยใช่ไหมฮะ หลี่อู้แปลว่าของขวัญ เป็นไงกันบ้างครับจบไปแล้วสำหรับคำเรียกชื่อสิ่งต่างๆในวันคริสต์มาสเป็นภาษาจีนนะครับก็ต่อไปนี้เราก็เรียกถูกแล้วนะ <laughs> ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าจำในคำที่เราสนใจก็แล้วกันนะครับอย่างเช่นคำว่า圣诞เนี่ยเราต้องรู้ละ圣诞แปลว่าคริสต์มาสถ้าเรารู้คำว่า圣诞เนี่ยเราจะไปผสมกับคำอื่นได้อีกเยอะเลยนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับมาเช็คกันนิดนึงว่าเรายังจำคำศัพท์ได้หรือเปล่าที่เราถามว่าของขวัญคริสต์มาสภาษาจีนพูดว่าไงใครรู้คอมเมนต์บอกข้างล่างเลยนะครับฝากติดตามห้องจีน Channel อี พี ต่อต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย再见。